ครับวันนี้ เราจะมาดูวิธีใช้งานนะครับปั๊มดาวบิน 4 นิ้วนะครับ โดยปกติที่มาจากโรงงาน ถ้าเอาไปใช้แล้วมันมีน้ำ รั่วออกตรงนี้เนาะ
ครับ
ครับเราจะต้องทำยังไงครับช่างหนุ่ม
เพราะว่าโรงงานเขาเวลาเขาประกอบมาเขาใส่ซีลเชือกครับเขาจะไม่ได้ย้ำแน่นเท่าไหร่ ตอนเราใช้งานจริงๆเราต้องถ้าเกิดน้ำซึมตัวนี้เราต้องขันเข้า ให้ตัวนี้กดซีลเชือกให้แน่นๆหน่อย
ขัน อ๋อให้
ครับ
กดเข้าไปทางนี้เนาะ
ใช่ครับหมุนตามเข้าไปเรื่อยๆครับทั้งสองข้างค่อยๆขยับ
วิธีขันล่ะครับ
วิธีขันก็ ขันเข้าทีละข้างนะครับ
เสร็จแล้ว
หมุนเข้าข้างนี้ปุ๊บก็มาไล่ข้างนี้ต่อ
ครับ
ครับ
คือให้มันเข้าเป็นเสมอ
ตอน ครับตอนรอบที่เอาที่เครื่องทำงานเลยขันตอนนั้นเลยก็ได้
ครับจนกว่าเขาจะไม่มี
ไล่ไปทีละข้างจนกว่าเขาจะไม่หยด
โอเค
หรือเขานานๆหยดนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ แล้วในกรณีที่ใช้ไปใช้ไปแล้วมัน
ทีนี้กรณีใช้ไปแล้ว
ขันจนสุดแล้ว
ขันจนสุดแล้ว
แสดงว่า น้ำยังซึมอยู่
ครับเราก็เพิ่มซีลเชือกเข้าไป
ครับ
ซีลเชือกคือตัวนี้
นี่คือซีลเชือกครับ ครับ
จะเป็นซีลบวก
คล้ายๆเชือก
ชุบ
ชุบจาระบีคล้ายๆเนาะ
เจลบีเนาะ ครับ
โอเคอันนี้ขายเป็นเมตรนะครับ
คล้ายๆ
เมตรหนึ่งก็100
แล้วก็
เดียว
ใช่ก็ขันตัวนี้ออกเลย
อ่ะวิธีเปลี่ยน
สองข้าง
ครับ
อันนี้ก็ขันออก แล้วก็ดึงตัวให้กดซีลนี้ออก
ครับถอยตัวนี้ออกมา
ครับถอยออกมาแบบนี้ ซีลเชือกก็จะอยู่ตรงนี้
เห็นไหมครับไม่เห็นเนาะ โอเคเห็นนิดๆอ่ะ
จับผักไม่ค่อยได้นะ
ครับ
เราก็ เอาซีลเชือกมาทำแบบนี้
ครับ อย่าให้มันเปื้อนดินนะครับ
ครับผม เอาวัดรอบดู
อ๋อ
เราก็กะว่าวัดให้มันชนรอบนึงอะครับ
กะว่าหนึ่งรอบเนาะ
ครับ ปึ๊บขนาดนี้
ก็
เราก็ตัดเลยก็ได้
ทำพิธีตัดริบบิ้น
ตัดเลย ตัดปุ๊บ นี่
ครับ อ๋อ
กรรไกรไม่ค่อยเข้า
<laughs> ซีลมันดี
ครับ
<laughs> มันเหนียว
แล้วก็เอามาใส่เลยครับ ม้วนเข้าไป ใส่ตรงนี้แหละ
ครับ
มันก็จะชนกันพอดี
ม้วนให้มันพอดี ชนกันพอดีไม่ให้ทับกันเนาะ
ครับ ครับไม่ให้ทับกัน พอจุด ที่เราตัดชนกันพอดีเราก็เอาตัวนี้กดเข้าไปครับ
ครับ
กดเข้าไปก็ขันน็อตยึดเข้าไป ตัวนี้มันยังมีซีลอยู่นะครับอันนี้คือเป็นการ ทำให้ดูเฉยๆ
ทำให้ดูเฉยๆเนาะ
ครับเพราะมันยังมีอยู่นะครับ
ครับ
ก็แบบนี้แหละ
แล้วอันเก่าต้องเอาออกไหมครับ
อันเก่าถ้าเราขันเข้าไปแน่นแล้วทับตัวใหม่เข้าไปได้เลยครับ
ทับได้เลยเนาะ
ครับ
แต่ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องถอดตัวเก่าออกก่อน
ถ้าขันตัวนี้ตัวใหม่เข้าไปแล้วยังไม่ได้ก็
ต้องถอดตัวเก่า
ต้องรื้อดึงตัวเก่าออกมาก่อน
ครับแต่ส่วนใหญ่ทำแค่นี้ก็จบแล้ว
แล้วค่อยใส่ ครับถ้าเราใช้ไปอย่างตัวใหม่ๆแบบนี้ถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วมีปัญหาก็ทำแค่นี้แหละ
ครับ
ก็หาย
ครับ
ครับผม
แล้วก็ขันเข้าเหมือนเดิมลอง
ใช่ครับขันเข้าเหมือนเดิม
อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อันนี้ทำให้ดูเพราะว่ามันยังมีซีลตัวเก่าข้างในอยู่เรายังไม่ได้ใช้งานอันนี้ปั๊มยังไม่ได้ใช้งาน
ครับ โอเคเข้าใจไหมครับ ใส่ปั๊มตัวนี้เราเป็นจังไดแน่ แห้งดีอยู่บ่
แห้งดีอยู่
จวดจ้าดอยู่เนาะ โอ้ของเขาดี
ถ้ามันบ่ปีนตะฟังสูงเกินไปมันก็แห้งแรงกว่านี้แหละเนาะ
ดูดประมาณจักนิ้วจักเมตรครับเนี่ย
ฮอดบ่แม่น300กว่าเมตรพู้นบ่
อ๋ออันที่ส่งไปนะ
ส่งออกเนาะ
แล้วไอ้ดูดเด้ดูดเลิกปานใด
ดูดมาก็ แค่ 3เมตร
ใกล้ๆ อ๋อ 3 เมตรแล้วก็
นะ 2 เมตร 2เมตร3 เมตร
ปล่อยเลย300เมตร
สายโดดมัน3
แต่มีบางเจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าส่งไป กิโลหนึ่ง
เป็นกิโล
อ่า
มีเจ้าหนึ่งที่เขาเอาไปใช้นาปังเขาไปทางลาบๆเนี่ย
ก็ได้ ได้อยู่เพราะว่ามันนั่น มันทางลาดมันไปไกลได้แต่
เป็นกิโล
ครับ
นี่มันปีนตะฟัง
อ๋อมันดันขึ้น
เออนั่น
มันสั้นเนาะ
อ๋อ มันชัน
เออ ก็
300เมตรนี่โอเคบ่น้ำออกเต็มท่อดีบ่ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เนาะ โอเคอันนี้จะเป็นปั๊มหมุนขวาเนาะ น้ำเยอะอันนี้ขนาด4นิ้ว ปริมาณน้ำประมาณ1,400 ถึง 1,500 ลิตรต่อนาทีนะครับ ใช้เครื่องยนต์9แรงครึ่งขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่ว่ามันดันใกล้ดันไกล เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกเจ้าหนึ่งอยู่ ทำสวนแตงโมปั๊ม4นิ้วนะครับ ทำ20ไร่ ใช้ปั๊มตัวเดียวคุมเปิดเทปน้ำหยด
อืม
ครั้งเดียวเลย
ทั่วเลย
แกบอก ทั่วเลย20 ถึง 25 ไร่
เออ
ครับผมเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป ครับผมขอบคุณช่างหนุ่มครับ สาธิต